สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปวัดป่าเลไลกันค่ะ Let's go วัดป่าเลไลนี้ตั้งอยู่ที่ริมถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ส่วนด้านนี้คือจิตรกรรมฝาผนังนะคะ เล่าเรื่องราวขุนช้างขุนแผนผ่านภาพวาดอันสวยงามฝั่งนี้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วเรามาไหว้พระขอพรกันดีกว่านะคะ ส่วนด้านข้างมีที่ให้เช่าพระเอาใจสายมูอย่างเราๆด้วยนะคะ ลองมาชมได้จ้ะ แล้วเราก็มาไหว้พระขอพรกันนะคะ และงดกราบช่วงนี้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนภายในวรวิหารเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต ปางป่าเลไลด้วยนะคะ เป็นศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิค่ะ มาตีละครังขอให้มันปังๆกันหน่อยนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วเรามาเที่ยวกันดีกว่านะคะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลสิงหาพาแม่เที่ยวด้วยค่ะ งานนี้ดีมากคนไม่แน่นและไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ ของกินก็มากมายหลากหลายไม่ค่อยซ้ำกันค่ะ อร่อยและใหม่จริงๆด้วยนะคะ แนะนำเลย ผ่านไปผ่านมาสุพรรณอย่าลืมแวะวัดป่าเลไลนะคะ